สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ทุ่งดอกหญ้า ดอกหญ้าล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติสุดๆ ไม่มีที่ไหนช่องไหนเขาทำกันแล้วค่ะ มาชมเลยค่ะ Madam Kapi Tanner นะคะ ให้ดูของมันนะคะ ชมกันเลยค่ะ ดอกสีขาวนี่รู้จักค่ะ เรียกดอกมาการเร็ตเแต่ดอกสีอื่นไม่รู้จักนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวัชพืชทั้งหมดนะคะนี่ เพื่อนๆดูสิคะ มันสวยงามขนาดไหนนี่ยิ่งดอกสีม่วงนี่ สวยงามจับตาเลยนะคะ เป็นธรรมชาติบำบัดชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ Madam Kapi Tanner ขอเชิญเพื่อนๆมาชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้ผ่อนคลายไปด้วยกัน คือมีแต่ หญ้าล้วนๆแหละค่ะ แต่หญ้าล้วนๆเนี่ยสวยงามมาก นี่นะคะ สาดไปเพื่อนๆดูนี่สุดนู่นเลยนั่น สวย เป็นทุ่งหญ้าที่สวยมากค่ะเพื่อนๆ แต่งเติมสีสัน มีแทบทุกสี ธรรมชาติสรรหามาโดยเฉพาะเลย เนี่ยโดยเฉพาะสีขาวนี่เป็นสีไฮไลท์เลยนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมม้วนเดียวจบเลย มันไม่ใช่แค่นี้นะคะนี่ เนี่ยมันกว้างมากเลย เนี่ยตรงนี้ ดอกสีม่วงที่เราว่าสวยเนี่ย เดี๋ยว เอามือรวบเข้าหากันก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆ แถมยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างๆ เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ใบก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นก็สีใบเข้ม บางต้นก็สีเขียว อ่อนเขียวแก่นะคะ เนี่ย เพื่อนๆได้ยินเสียงผึ้งไหม ผึ้งก็จะมาหาดอมดมนี่แหละค่ะ ดอกหญ้า ใครว่าเขาไร้ค่า ไม่ไร้ค่านะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย เนี่ย ให้เพื่อนๆได้รับชม ดอกหญ้ากับธรรมชาติสวยๆนะคะเนี่ย ธรรมชาติจะสวยงามมาก ทำให้ผู้คน ได้รับความสบายอกสบายใจนะคะเพื่อนๆ ชื่นชมกับ ธรรมชาติที่สวยงาม เพราะนับวันยิ่งเราจะหายากแล้วนะคะ ธรรมชาติแบบนี้ จะมีแต่ตึกรามบ้านช่องเข้ามาแทนที่ แล้วสิ่งที่สวยงามเหล่านี้ก็จะหมดไปนะคะ ดอกหญ้านี้ไม่มีใครต้องการค่ะ มีแต่คนต้องการกำจัด แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็เป็น เขาเรียกว่าสมดุลของธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้ปลูกไม่ได้หา แต่เขาก็พยายาม งอกขึ้นมา พยายามออกดอกแข่งขันสีสันกันนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลย สวยจนอดใจไม่ไหวที่จะถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆว่าไงคะ สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ เนี่ยเราเดินมาจากทางนู้นนะคะเนี่ย ทางนู้นเดินเรื่อยมาจนถึงตรงนี้ เนื้อที่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะนี่ ก็จะมีแต่ดอกหญ้า สีม่วงก็มีค่ะเพื่อนๆ สีม่วง เป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามมาก สวยงามสุดๆ ที่เขาปล่อยให้ประชาชนได้ ได้ชมกันนะคะเพื่อนๆ ได้มารับชมกัน ให้รู้จักกับธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษยชาติ ท้ายที่สุดนี้ Madam Kapi Tanner ขอมอบความสุขให้ทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ